ตอนที่ สิบสอง วันถัดมาณบริษัท Skyloop Media เสียงแป้นพิมพ์และโทรศัพท์ดังประสานกันเป็นจังหวะคุ้นเคย แต่บรรยากาศในออฟฟิศกลับไม่เหมือนเดิม มันเงียบแปลกๆ และเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่ฟังไม่ชัด หลังจากหายไปสามวันเต็ม พิมพ์กลับมาทำงานอีกครั้ง เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีอ่อน และกระโปรงทรงสุภาพ ผมรวบเรียบ มือถือแฟ้มเอกสารไว้แน่น สีหน้าของเธอนิ่งสนิท ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำทักทายเหมือนทุกที เธอก้าวผ่านโต๊ะเพื่อนร่วมงานที่ต่างชะงักมองด้วยความเกรงใจ ก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะของตัวเองโดยไม่พูดอะไร กลับมาแล้วเหรอพิมพ์ เสียงเพื่อนร่วมแผนกเอ่ยถามอย่างเกรงใจ พิมพ์เพียงพยักหน้าสั้นๆ อืม เพื่อนอีกคนหนึ่งกระซิบกับอีกคน สงสัยยังไม่รู้มั้ง รู้อะไร พิมพ์ถามเสียงเรียบโดยไม่เงยหน้า เพื่อนสองคนชะงัก มองหน้ากันแล้วลังเล ก่อนหนึ่งในนั้นตัดสินใจพูดเบาๆ ก็ เรื่องคุณรามนะสิ คุณรามหรอ เธอถามทันที น้ำเสียงเย็นลงเล็กน้อย คือเมื่อวานในที่ประชุมมีคนจับได้ว่าเขาคือ ประธานบริษัท Infinix Tech นะสิ เสียงพูดคุยในห้องเหมือนหยุดชั่วขณะ พิมพ์ชะงักมือที่กำลังเปิดเอกสาร สายตาเธอค่อยๆ เงยขึ้นช้าๆ ว่าไงนะ คุณรามคือประธานบริษัท Infinix Tech เขาเป็น ประธานบริษัท เสียงพิมพ์แทบเป็นกระซิบ ใช่ แถมดูเหมือนเดซี่จะรู้จักกับท่านประธานด้วยนะ พอประชุมจบ ท่านยังเรียกเธอไปคุยข้างนอกต่ออีกด้วย พิมพ์นิ่งไป เหมือนสมองหยุดประมวลผลชั่วครู่ ก่อนหัวเราะในลำคอเบาๆ อย่างไม่เชื่อหูตัวเอง คุณรามคือประธานบริษัท เธอพูดซ้ำราวกับต้องการยืนยันสิ่งที่ได้ยินจริงๆ หัวใจเธอเต้นแรงปนแปลกประหลาด ทั้งสับสน ทั้งเจ็บ ทั้งรู้สึกเหมือนโดนหลอกโดยไม่รู้ตัว เดซี่ เธอปิดบังฉันงั้นหรอ
ณห้องประชุมเล็ก เดซี่กำลังเก็บเอกสารใส่แฟ้ม เตรียมส่งรายงานให้หัวหน้า เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ก็เห็นพิมพ์ยืนอยู่ที่ประตู สีหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาเย็นเฉียบ พิมพ์ เดซี่ร้องด้วยน้ำเสียงดีใจ เธอกลับมาแล้วเหรอ ฉันดีใจมากเลยนะ พิมพ์เดินเข้ามาช้าๆ ไง ไม่คิดว่าจะได้เจอฉันอีกเหรอ น้ำเสียงเรียบแต่แฝงความเย็น จนคนฟังรู้สึกถึงแรงกดดัน เดซี่ยิ้มเก้อๆ ฉันเป็นห่วงเธอนะ กลับมาทำงานได้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นหรอก พิมพ์พูดตัดบททันที ก่อนกอดอก ฉันมีคำถามเดียว เธอจะไม่บอกฉันจริงๆหรอ ว่าคุณราม หรือควรจะเรียก ท่านประธาน เป็นเจ้าของบริษัท Infinite Tech เดซี่ชะงัก สีหน้าซีดลงทันที พิมพ์ ฉันไม่ได้ปิดบังนะ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน วันนั้นฉัน แน่ใจหรอว่าเพิ่งรู้ พิมพ์ตัดบททันที น้ำเสียงเริ่มสั่น แต่แฝงความประชด หรือเธอรู้อยู่แล้ว แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ เพราะอยากจับผู้ดีสักคน พิมพ์ เดซี่เผลอเสียงดังขึ้น ระวังคำพูดหน่อยนะ เธอกำลังพูดเหมือนฉันเป็นคนเลวเลยนะ ทำไมล่ะ ก็แค่พูดในสิ่งที่คนอื่นคิดกันนั่นแหละ ว่าเธอคงดีใจมากที่ได้ใกล้ชิดกับคนระดับประธานบริษัทแบบนั้น เดซี่กำมือแน่น พอเธอพิมพ์ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น พิมพ์หัวเราะในลำคออย่างเย็นชา ไม่ใช่หรอ งั้นอธิบายสิ ทำไมเขาถึงมารอเธอหน้าบริษัททุกเย็นล่ะ คนเป็นประธานที่งานยุ่งขนาดนั้น มีเวลาแวะมารับพนักงานตัวเล็กๆอย่างเธอได้ทุกวันหรอ ใบหน้าเดซี่เริ่มซีด พิมพ์ อย่าพูดแบบนี้เลย มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด ไม่ใช่หรอ หรือเธอกลัวคนอื่นจะรู้ว่าเธอตั้งใจจะจับเขา ฉันไม่ได้จะจับเขา ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลย พิมพ์ ฟังฉันก่อนเถอะ แต่พิมพ์ไม่รอฟัง เธอหันหลังอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องอธิบายหรอก ฉันแค่เบื่อที่จะเชื่อคำพูดของใครอีกแล้ว เธอเดินออกจากห้อง โดยไม่หันกลับมามองสักครั้ง เดซี่ยืนนิ่งอยู่กับที่ มือสั่นเล็กน้อย ความเจ็บไหลผ่านดวงตาที่เริ่มแดง เธอพยายามกลั้นน้ำตาไว้ แต่ไม่สำเร็จ
ทางด้านพิมพ์ หลังออกจากห้อง เสียงประตูห้องน้ำหญิงปิดลงเบาๆ แต่สำหรับพิมพ์มันดังในหัว เหมือนเสียงประตูบางอย่างในใจเธอกำลังปิดตายเช่นกัน เธอเดินตรงไปยังอ่างล้างมือ ก้าวเท้าอย่างหนักแน่น แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก มือที่จับขอบอ่างเย็นเฉียบ สั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดจางๆ คลุ้งอยู่อากาศ เสียงเครื่องเป่ามือดังอยู่มุมห้อง แต่ในความรู้สึกของเธอ กลับเหมือนทุกอย่างรอบตัวเงียบงัน พิมพ์ค่อยๆเงยหน้ามองตัวเองในกระจก ใบหน้าที่แต่งไว้อย่างเรียบหรู บัดนี้ซีดลงกว่าทุกวัน แววตาที่เคยมั่นใจเต็มไปด้วยความผิดหวังและความเจ็บปวด เธอพูดกับภาพในกระจกด้วยเสียงเบาจนแทบเป็นกระซิบ เธอบอกว่าเป็นเพื่อนฉัน แต่กลับปิดเรื่องสำคัญขนาดนี้ไว้ได้ยังไง เดซี่ คำพูดนั้นสะท้อนกลับมาในห้องที่เงียบงัน ราวกับเสียงจากคนแปลกหน้าที่เธอไม่อยากฟัง พิมพ์กัดริมฝีปากแน่น พยายามยกยิ้มให้ตัวเองในกระจก แต่รอยยิ้มนั้นกลับสั่น และสุดท้ายก็กลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่ปนสะอื้น
ฉันอุตส่าห์ให้อภัยเธอแล้วแท้ๆนะ
แต่ดูเหมือนว่า เธอจะไม่เคยเห็นค่าความรู้สึกของฉันเลย เธอปัดน้ำตาแรงๆจนแก้มแดง แล้วสูดหายใจเข้าลึก เหมือนจะกลืนความอ่อนแอทั้งหมดกลับเข้าไป ถ้าพวกเธอเลือกที่จะทำร้ายฉันแบบนี้ เสียงของเธอเริ่มเย็นลง ชัดเจนขึ้นทุกคำ งั้นก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกัน พิมพ์จ้องเงาตัวเองในกระจกอีกครั้ง แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความเศร้า เริ่มเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและนิ่งสงบ เธอเช็ดน้ำตาออกจนหมด ไม่ให้เหลือร่องรอยใดๆ มือเรียวค่อยๆจัดผมหน้าม้าให้เข้าที่ ปรับชุดให้เรียบ ก่อนจะยกคางขึ้นเล็กน้อย ไม่มีใครทำร้ายฉันได้ ถ้าฉันไม่ยอมให้ทำ เธอพึมพำเบาๆ แล้วหมุนตัวเดินออกจากห้องน้ำ
รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นเสียงดัง ทุกก้าวมั่นคงกว่าครั้งไหนๆ
แผนกการตลาด เสียงพูดคุยของพนักงานกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่สำหรับพิมพ์กลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในโลกอีกใบที่ไม่มีใครมองเห็น เพื่อนร่วมงานบางคนหันมาทัก พิมพ์ ไปกินข้าวด้วยกันไหม เธอยิ้มบาง ไม่ล่ะ ฉันมีงานต้องเคลียร์ น้ำเสียงนุ่มเหมือนเดิม แต่ข้างในแฝงบางอย่างที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เธอเดินผ่านโต๊ะของเดซี่อย่างไม่เหลียวมอง แม้รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังมองตามด้วยสายตาเศร้าๆ ในใจของพิมพ์ พายุแห่งความรู้สึกปั่นป่วนรุนแรง ทั้งความเสียใจที่เพื่อนปิดบัง ความโกรธที่รู้สึกถูกหักหลัง และบางสิ่งลึกๆ ที่เริ่มกลายเป็นแรงผลัก ไม่ใช่เพื่อร้องไห้อีกต่อไป แต่เพื่อเอาคืนในแบบของเธอเอง ในแววตาคู่นั้น ความอ่อนโยนที่เคยมีได้หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงไฟที่กำลังค่อยๆ จุดขึ้นเงียบๆ พร้อมเผาใจใครบางคนในไม่ช้า หน้าอาคารบริษัท เย็นวันนั้น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มอ่อนๆ แสงไฟจากป้ายบริษัทสะท้อนเงาเธอบนกระจก เดซี่ยืนอยู่หน้าตึก มือกำโทรศัพท์แน่น พยายามไม่ให้น้ำตาไหล เดซี่ เสียงทุ้มคุ้นเคยดังขึ้นจากหลัง เธอหันไปเห็นรามยืนอยู่ในชุดสูทเรียบๆ พร้อมรอยยิ้มที่ดูอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง
คุณราม มาทำไมคะ เสียงเธอสั่น ผมมารอคุณ ทำไมต้องมารอคะ อย่าหนีผมเลยนะครับ ฉันไม่ไม่หนี แค่ไม่อยากเจอคนที่ทำให้ฉันไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรหลอกเท่านั้นเอง เธอหัวเราะในลำคอ ผมขอโอกาสได้ไหม รามก้าวเข้าใกล้ คุณมีทุกอย่างอยู่แล้ว คุณจะมาขอโอกาสจากพนักงานธรรมดาอย่างฉันไปทำไมคะ เดซี่ยืนนิ่ง
เพราะคุณคือคนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนคนธรรมดา รามมองเธอด้วยสายตาจริงจัง คำพูดนั้นทำให้เธอเงยหน้าขึ้นมามองเขา น้ำเสียงของเขาไม่กวน ไม่ยียวนเหมือนเคย แต่นุ่ม อ่อนโยน และจริงใจ ผมอาจทำผิดที่ไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่เคยโกหก คือความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณ เดซี่เม้มปากแน่น น้ำตาคลอ แต่ฉันยังไม่พร้อมจะเชื่อคุณตอนนี้ค่ะ เธอพูดจบก็หมุนตัวเดินจากไป ทิ้งเขาไว้กับความเงียบและแสงไฟริมถนน ครั้งนี้เขารู้สึกกลัวอย่างมาก แต่ไม่ใช่ในแบบประธานบริษัทที่กลัวการถูกยกเลิกงาน แต่เป็นในแบบผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังกลัวว่าจะสูญเสียเธอไปจริงๆ ค่ำวันเดียวกัน ห้องทำงานชั้นบนสุดของ Infinite Tech แสงไฟจากเมืองเบื้องล่างส่องลอดผ่านผนังกระจกบานใหญ่เข้ามาในห้องทำงานเงียบสงัด เสียงฝนที่กระทบกระจก ดังสม่ำเสมอ ราวกับจังหวะหัวใจของคนที่กำลังเหนื่อยล้า บนโต๊ะไม้สีเข้มเรียบหรู มีแก้วกาแฟเย็นที่น้ำแข็งละลายจนหมด กับกล่องของขวัญเล็กๆ ที่ยังไม่ได้แกะ กล่องนั้นถูกวางไว้ตรงมุมขวาของโต๊ะ เหมือนสิ่งเตือนใจที่ทั้งหวานและขม รามเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ สายตาเหม่อมองแสงไฟนับพันที่สะท้อนอยู่บนกระจก แต่ไม่ว่าเมืองจะสว่างแค่ไหน ในใจเขากลับมืดสนิท มือของเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบ เผยให้เห็นข้อความสุดท้ายที่ส่งออกไป ราม ถึงบ้านหรือยังครับ ข้อความนั้นถูกส่งไปตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการอ่าน ไม่มีจุดสีเทาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน รามมองข้อความอยู่นานก่อนหัวเราะเบาๆให้กับความเงียบของตัวเอง เสียงหัวเราะที่แผ่วและแฝงความปวดร้าว
เขาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะช้าๆ แล้วพ่นลมหายใจออกยาว เสียงฝนข้างนอกยังคงดังเป็นจังหวะเดียวกับความคิดที่วนไม่หยุดในหัวของเขา เธอคงโกรธมากสินะ เดซี่ เขาพึมพำแผ่วเบา เหมือนพูดกับใครบางคนที่ไม่มีวันได้ยิน
ความทรงจำเมื่อหลายวันก่อนค่อยๆ ผุดขึ้นทีละภาพ เสียงหัวเราะของเดซี่ตอนในคาเฟ่ น้ำเสียงใส ๆ ที่พูดกับเขาอย่างเป็นกันเอง ใบหน้าเปื้อนยิ้มตอนเธอเล่าเรื่องตลกของเพื่อนร่วมงาน และสายตาเศร้าที่มองเขาในวันสุดท้าย ฉันไม่อยากเจอคนที่ทำให้ฉันไม่รู้ว่าอะไรจริง อะไรหลอก ประโยคนั้นยังดังก้องอยู่ในหัวชัดเจน ราวกับเพิ่งพูดเมื่อวาน รามยกมือขึ้นกุมขมับ ความรู้สึกผิดตีตื้นขึ้นมาจนแน่นอก ผมมันโง่เอง เขาพึมพำกับตัวเอง โง่ที่คิดว่าเธอจะยิ้มให้เหมือนเดิม ทั้งที่ผมปิดบังเรื่องใหญ่ขนาดนั้น เขาหลับตาลงช้าๆ พยายามกดความคิดทุกอย่างให้สงบลง โทรศัพท์สั่นเบาๆบนโต๊ะ รามรีบคว้ามันขึ้นมาด้วยความหวัง แต่เมื่อหน้าจอสว่างขึ้น กลับเป็นเพียงข้อความแจ้งเตือนอีเมลงานธรรมดาเท่านั้น แววตาเขาดับวูบลง ก่อนวางโทรศัพท์ไว้ที่เดิม เขานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นอีกนาน ไม่รู้ว่านานแค่ไหน จนฝนเริ่มซา เสียงน้ำหยดจากขอบหน้าต่างกลายเป็นจังหวะเดียวที่ยังดังอยู่ในห้อง ในเงามืดของค่ำคืนนี้ ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจพันล้าน กลับกลายเป็นชายหนุ่มธรรมดา ที่กำลังรอข้อความจากผู้หญิงคนเดียวในโลกที่เขาชอบ อย่างเงียบๆ และเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน
ค่ำคืนเดียวกันณคอนโดของเดซี่ เสียงฝนตกกระทบระเบียงดังเป็นจังหวะต่อเนื่อง ในห้องพักขนาดพอดีตัว มีเพียงแสงจากโคมไฟหัวเตียงส่องสว่างอยู่มุมหนึ่ง พอให้เห็นเงาร่างของหญิงสาวที่นั่งกอดเข่าบนโซฟา เดซี่ยังคงสวมเสื้อเชิ้ตตัวเดิมจากที่ทำงาน ผมหลุดลุ่ยเล็กน้อยจากการปล่อยให้เปียกฝนตอนกลับ ข้างตัวมีแก้วน้ำเปล่าและโทรศัพท์มือถือที่วางคว่ำไว้บนโต๊ะเล็กๆ เธอมองมันอยู่นาน เหมือนกลัวจะเห็นชื่อที่ไม่อยากเห็นอีก ในหัวของเธอยังวนเวียนภาพตอนกลางวันที่พิมพ์พูดจาเย็นชา คำพูดเสียดทานของเพื่อนที่เคยไว้ใจ กับภาพของรามที่มาหาเธอหลังเลิกงาน เธอซุกหน้าลงกับเข่า สูดลมหายใจยาวอย่างเหนื่อยอ่อน ทำไมมันถึงเจ็บแบบนี้นะ เธอพึมพำเบาๆกับตัวเอง เสียงสั่นจนแทบขาดใจ ไม่นานนัก โทรศัพท์ที่วางอยู่ก็สั่นขึ้นมาเบาๆ เธอสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนค่อยๆ เอื้อมมือหยิบขึ้นมาดู หน้าจอสว่างขึ้น ชื่อของเขาปรากฏชัด ข้อความจากราม ขอโทษนะครับ ผมไม่เคยตั้งใจให้คุณเสียใจเลย แค่เห็นชื่อเขา หัวใจเธอก็เต้นแรงขึ้นโดยอัตโนมัติ นิ้วหัวแม่มือค้างอยู่ตรงปุ่ม เปิดข้อความ อยู่หลายวินาที แต่สุดท้ายเธอก็วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอีกครั้ง
เธอหยิบหมอนมากอดแน่น ร่างเอนลงกับพนักโซฟา ดวงตาเหม่อมองเพดานที่สะท้อนแสงไฟอ่อนๆ เสียงฝนภายนอกดังเหมือนกล่อมให้เธอหลับ แต่ในใจกลับไม่สงบเลย เดซี่หลับตาแน่น น้ำตาไหลอีกครั้งอย่างห้ามไม่อยู่ และภาพความทรงจำก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง ฉันอยากเกลียดคุณนะ แต่ทำไมมันถึงยากขนาดนี้ เธอกระซิบกับตัวเอง แสงหน้าจอค่อยๆ ดับลง เหลือเพียงความมืดกับเสียงฝนที่ตกต่อเนื่อง และหัวใจของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังพยายามลืม แต่กลับจำได้ชัดเจนขึ้นทุกที
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนล่าสุด ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านนิยายฟังเพลินเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และเรื่องใหม่ๆ ที่กำลังจะมาอีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน